มีโอกาสจะเล่นฟิตเนสนะครับ แต่วันนี้ก็ประสบปัญหาการใช้งานในตัวหูฟัง Bose QuietComfort Earbuds เป็นหูฟังที่ห่วยที่สุดที่เคยใช้มานะครับ มันแบบ คือตอนตอนซื้อเนี่ย ตอนวันที่ไปซื้อคือ ยี่สิบสอง December ครับ แล้ว เอ่อแกะออกมาอันแรก หูฟังมีปัญหาซ้าย ฝั่งซ้ายไม่ติด ฝั่งขวาทำงานปกติ ก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่ครับ ทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่ แต่อันที่เปลี่ยนให้ใหม่เนี่ย กว่าผมจะออกมาจากร้านได้ก็ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งครับ นั่งมันขึ้นมาให้อัปเดตซอฟต์แวร์ พออัปเดตซอฟต์แวร์เสร็จปุ๊บเนี่ย คือลองฟังเสียงอะจะลองฟังเสียงยังฟังไม่ได้นะครับ เสียงไม่ออก แล้วกดไปกดมาจู่ๆมันก็เสียงออกมา ก็เลยออกมาจากร้านครับ ทีนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตอนนั้นนะถึงจนถึงตอนนี้เราก็ เอ่อใช้มารอบหนึ่ง เอ่อก็ connect ยากเหมือนกัน ไม่รู้กดไปกดมาอยู่ๆจากเสียงไม่มี คือเสียงก็ขึ้นมาเฉยเลย คือมันจะมีปัญหาว่าเสียงของตัวเนี้ยมัน มันไม่ออกครับ ทั้งที่มัน connect กับบลูทูธอยู่ ซึ่งอันเนี้ยหูฟังราคาหมื่นกว่า มันได้คุณภาพแค่เนี้ยคือห่วยมาก ผมมีหูฟังจีนแบบ ห้าร้อยอ่ะ มันยังดีกว่านี้เยอะเลยอ่ะ ปกติเป็นคนชอบ Bose มากนะครับ ทั้งบ้านนี่คือเป็น Bose หมดเลย อันนี้คือ product นี้คือทุเรศมาก บอกตรงๆ เนี่ย เปิด เห็นไหม ไฟกระพริบมีใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวผมลอง connect ให้ดู คือ คือมันแบบ มัน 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 มันแย่มากๆ อันเนี้ยเพื่อนๆ ผมไม่แนะนำอย่างยิ่ง เนี่ย มันชื่อวานิลาเห็นไหม วานิลา นี่ผมเอาลองมาเสียบหูนะ อืม เสียบหูสองข้าง อ่ะ อ่ะ ลองเปิดเพลง เนี่ย คือไม่มีเสียงเลย เนี่ย เพลงก็เล่นอยู่ไม่มีเสียง แล้วพอกดตรงนี้ใช่ไหม กดตรงเนี้ย ไอ้ ไอ้ ไอ้ที่มันเป็นโหมดตัดเสียงที่ไม่ให้มันแบบอยู่ตรง ไม่ที่ ที่ ที่ไม่ให้ไอ้ระบบตัดเสียงมันทำงานน่ะ กับระบบตัดเสียงทำงานนะ คือกดตรงเนี้ย มันก็ทำงานนะ ก็ทำงานปกติ แต่เสียงเพลงไม่ออก เนี่ย พอเข้าไปในแอป Bose Music ใช่ไหม เนี่ย เพิ่มเสียงลดเสียงยังไงเสียงก็ไม่ออก คือแย่มาก หูฟังอันนี้ Health Battery เนี่ยคือ ตอนนี้คือผมไม่ได้ยินเสียงอะไรจากในนี้เลยทั้งที่ซอสก็ขึ้นว่าเป็น iPhone สิบสาม ที่ผมใช้อยู่เนี่ย เป็นหูฟังที่แย่มากๆใครที่เล็งไว้อยู่นะอย่า อย่าซื้อเด็ดขาดเลยเนี่ยมันแบบ โห เหมือนเอาเงินหมื่นไปทิ้งอ่ะโคตรแย่เลย